วิกกี้เปิดภาพเทียบน้องวิรินพ่อเวียโอ้โหราวกับถ่ายเอกสาร ตัวติดกันแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับพระเอกเวียศุกลวัฒน์กับลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนน้องวิริน หลังจากที่ภรรยาสุดที่รักวิกกี้พีมนยาคลอดลูก หนุ่มเวียและวิกกี้ก็ช่วยกันลูกเองมาตลอดโดยไม่มีพี่เลี้ยง ล่าสุดแม่วิกกี้ได้เผยภาพแสนน่ารักเทียบความต่างความเหมือนระหว่างลูกสาวกับคุณพ่อคุณแม่ พร้อมระบุว่ากระจกวิเศษเอ๋ยหนูหน้าเหมือนครางับดูรูปแรกก็ใช่เลื่อนขวาไปงุยยิ่งใช่ ห้าร้อยห้าสิบห้า งานนี้เหล่าพี่พี่แฟนคลับถูกใจกดไลค์คอมเมนต์รัวๆอาทิทะเลนแบบนี้เฮียชัดๆเลยค่ะ ทำไมถอดแบบกันมาเบอร์นี้คะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป๊ะทุกกระเบียดนิ้วยังกระถ่ายเอกสาร ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปะป๊ามีฝาแฝด ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า โอ้ยน่ารักไม่ไหวพิมพ์เดียวกันพ่อเหมือนลูกหรือลูกเหมือนพ่อคะ